สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแจกเกม The Sims Freeplay Mod นะคะ แบบเงินไม่จำกัดแล้วก็จะได้ VIP ด้วยนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะก็ให้กดเลือกดาวน์โหลดอันนี้เลย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการติดตั้งเลย อย่าลืมเปิดไม่รู้จักแหล่งที่มาด้วยนะคะ นี่นะคะมี VIP แล้วก็มีเงินไม่จำกัด สามารถซื้อได้นะคะ ตอนนี้เพชรม่วงก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นมาเองนะ